สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำงานแผนที่ภาษีและทะเบียนทรัพย์สินค่ะ
หลังจากเข้าประตูมาแล้ว ให้เข้ามาที่ตึกด้านในนะคะ ห้องกองคลังจะอยู่ด้านซ้ายมือค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุจิตาภูมิมีค่ะ ชื่อเล่นสุ ตำแหน่งเจ้าพนักงานจัดเก็บรายได้ชำนาญงานค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวการติมาอ้นอยู่ ชื่อเล่นชื่อจอย ตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าพนักงานจัดเก็บรายได้ค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อนายวรสันต์ค่ำคง ชื่อเล่นชื่อมาร์คครับ พนักงานจ้างเหมาบริการโครงการจัดทำแผนที่ภาษีและทะเบียนทรัพย์สินครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพิมชนกคำแก้ว ชื่อเล่นเอค่ะ เป็นพนักงานจ้างเหมาบริการโครงการจัดทำแผนที่ภาษีและทะเบียนทรัพย์สินค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสโรชามั่งคั่ง ชื่อเล่นชื่อน้ำ ตำแหน่งพนักงานจ้างเหมาบริการ โครงการจัดทำแผนที่ภาษีและทะเบียนทรัพย์สินค่ะ
การจัดทำแผนที่ภาษีและทะเบียนทรัพย์สินนั้น มีวัตถุประสงค์หลัก เพื่อให้นำไปใช้เป็นเครื่องมือในการพัฒนาประสิทธิภาพ การจัดเก็บรายได้ ได้แก่ ภาษีบำรุงท้องที่ ภาษีโรงเรือนและที่ดิน ภาษีป้าย และค่าธรรมเนียมใบอนุญาตตามกฎหมาย การสาธารณสุข การนำข้อมูลเข้าระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ หรือ LTAC GIS โดยโปรแกรม LTAC GIS มีระบบการทำงานสรุปได้ดังนี้ 1. กำหนดพิกัดทางภูมิศาสตร์ ให้กับระวางที่ดินภายในเขตปกครอง 2. สามารถตัดส่วนของระวางที่ดินที่ไม่ได้นำไปใช้ประโยชน์ได้ 3. กำหนดพิกัดหลักเขตปกครอง 4. ลงแนวเขตปกครอง 5. การแบ่งเขตหรือโซน 6. การแบ่งเขตย่อยหรือบล็อก 7. การกำหนดเลขประจำแปลงที่ดินหรือล็อต 8. การจัดทำฐานข้อมูลโรงเรือนและสิ่งปลูกสร้าง หรือชั้นข้อมูลโรงเรือน 9. การจัดทำฐานข้อมูลป้าย หรือชั้นข้อมูลป้าย 10. การจัดทำฐานข้อมูลถนน หรือชั้นข้อมูลถนน โปรแกรมประยุกต์ระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ หรือ LTAC GIS จะทำงานร่วมกับโปรแกรมแผนที่ภาษีและทะเบียนทรัพย์สิน หรือ LTAC 3000 การนำข้อมูลเข้าระบบโปรแกรมแผนที่ภาษีและทะเบียนทรัพย์สิน หรือ LTAC 3000 โปรแกรมแผนที่ภาษีและทะเบียนทรัพย์สิน หรือ LTAC 3000 มีเมนูในการทำงานประกอบด้วย 7 เมนูหลักดังนี้ 1. การจัดการทั่วไป 2. แผนที่ภาษีและทะเบียนทรัพย์สิน 3. หนังสือราชการ 4. การจัดเก็บรายได้ 5. รายละเอียดผู้ชำระภาษี 6. แบบรายงาน 7. สำรองข้อมูล สามารถยื่นเอกสารได้ที่กองคลัง องค์การบริหารส่วนตำบลวังน้ำขาว โทร 055 946 840 ต่อ 14